เรื่องเกี่ยวกับการที่ว่าหนูเรียนรู้จากโรงเรียนชาวนาแล้วหนูไปทำเอง ก็ มีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหนูที่บ้านหนูอะอยู่ใกล้กับมันมีป่าที่แบบบ้านร้าง ที่เพียงที่อาศัยของหนู แล้วที่บ้านหนูเป็นบ้านพักของชลประทานข้างล่างก็จะมีโออยู่ข้างล่าง เป็นห้องข้างล่างโอมีตู้เสื้อผ้าหนูก็จะไปวิ่งต๊อกแต๊กอยู่ตรงตู้เสื้อผ้าโอ พอวันหนึ่งหนูกลับใต้ไปสองวัน กลับไปทีหนูไปอยู่ห้องหนูแล้ว หนูไม่ต้องหนู แล้วห้องหนูอะมัน มีหนังสือเยอะแยะเสื้อผ้ามากมาย ไม่สามารถเอามันออกได้ หนูก็ได้ยินเขาบอกว่าให้เอามะกรูดไปวางไว้ แล้วหนูจะไม่อยู่ หนูก็เลยไปเดินไปข้างๆบ้านเขามีต้นมะกรูดต้นหนึ่งก็ไปเด็ดมาสี่ห้าลูก แล้วก็มาบี้บี้ให้น้ำมันมันออก แล้วก็ไปวางใต้ใต้ตู้เสื้อผ้าหนู ไปวางไว้
ผมฟังแล้วสับสน ไม่รู้ว่าหนูหนูคนหรือว่าหนู สี่ขาเอาเป็นแหม่มได้ไหม
แหม่มก็เลย เอามะกรูดไปวางบี้บี้ให้น้ำมันมันออกนะคะ แล้วก็ไปวางไว้ ใต้ตู้เสื้อผ้าสามลูกกองหนังสือห้าลูก ตามมุมอะค่ะ จากเคยเดิมเห็นมันมีฉี่เป็นน้ำน้ำไม่มีแล้วไม่วิ่งตอนดึกๆอะหนูเคยได้ยินแป๊บผ่านสายตาไปว่ามันหนูวิ่ง ตอนนี้ไม่เจอเลย หนูก็เลยคิดว่ามันแต่มันก็เลยคิดว่ามันได้ผลนะคะทำเองไม่ไม่ได้ฟังใครเขามา ไม่ต้อง reference สุวัสดิ์สองห้าห้าเจ็ด ต้องเป็นทิพากรสองห้าห้าเจ็ด ให้เห็นกระตัวค่ะ เห็นกระตา